เค้กเหล้าขนาด 1 ปอนด์นะคะ เมื่อเราปาดเค้กด้วยครีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาก้นขวดเหล้านะคะ วัดตรงกลางนะคะ แล้วก็ทำการเจาะรูนะคะ แล้วเราก็ทำการเสียบขวดเหล้าลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ช็อกโกแลตกานาชที่เราผสมนะคะ ตัวช็อกโกแลตก็จะมี ช็อกโกแลต coating นะคะ แล้วก็ตัววิปครีมนะคะ แล้วก็เอาไปเวฟนะคะ ให้ละลายนะคะ แล้วเราก็เอามาราดนะคะ บริเวณตัวเค้กนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตกแต่งนะคะ ตามสิ่งที่เราอยากจะตกแต่งเลยนะคะ เราก็จะมีพวกขนมนะคะ แล้วก็มีป้ายปัก หรือจะเป็นเหรียญสีทอง หรือว่าใครมีอะไรก็สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เค้กเหล้านะคะ
เออก็ได้เหรอ หวานแต่ตา